อย่าลืมไปติดตามเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ ถ้าใครอยากสนับสนุนเพจผู้แปลก็ตามรูปที่ผมแปะไว้เลยนะครับ ส่วนช่องผมไม่รับโดเนทนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนวาดรูปคนกัน แล้วก็แบ่งกลุ่มจับคู่กันนะ ได้ไงกัน ฉันมาคู่กับโมรินากะซังได้ยังไง ที่มาของเหตุการณ์นี้ อรุณสวัสดิ์นะทามารุ โย่ทามารุ อ่า อรุณสวัสดิ์ นายได้ยินเรื่องเรียนศิลปะวันนี้ไหมอ่ะ ไม่นะ เขาให้วาดรูปคนน่ะ หือ เอาจริงดิ แล้วเราต้องวาดใครล่ะ ที่ฉันได้ยินมาให้แต่ละกลุ่มจับคู่กันแล้ววาดรูปน่ะ
โมรินากะซังมาคู่กับฉันเถอะ ฉันก็อยากคู่กับโมรินากะซังเหมือนกัน
งั้นเหรอ อย่างนั้นก็ต้องอธิบายให้โมรินากะซัง แน่นอนใครๆก็เลือกเธอไปเป็นแบบก่อน ฉันไม่ควรที่จะวาดกับโมรินากะซังสินะ
งั้นฉันขอทามารุนะ
หา ไม่ไม่ไม่ เขาเป็นของฉัน อะไรนะ ไม่ต้องเป็นห่วง ฉันจะวาดนายให้น่ารักเอง นี่ไงตัวอย่าง
ปล่อยให้ฉันวาดผู้ชายน่ารักเอง
นั่นแหละที่ฉันกังวล เลือกฉันสิ ไม่ฉันต่างหาก โมรินากะซัง อืม ถ้าเป็นแบบนี้ ทั้งคู่เป็นที่นิยมกันจังนะ เอามาจับคู่กันเลยดีไหมอ่ะ อ่า ใช่ เป็นความคิดที่ดีนี่ หา ฟังดูยุติธรรมดีนะสำหรับฉันน่ะ ก็ได้นะ ถ้าเธอจะเอาแบบนั้นน่ะ เอาเลย หา ฉันปฏิเสธไม่ได้ เอาละ เราจะเริ่มจากคนแรกนะ พวกเธอมีเวลาโพสท่าแค่สามสิบนาทีนะ เป็นเหตุการณ์ที่ฉันไม่สามารถจินตนาการได้ เธอกำลังมองฉันอยู่
จอง
อยู่ในระหว่างเรียนฉันคงไม่มีทางเลือก ใครจะเป็นแบบก่อนเหรอ
ฉันเป็นก่อนแล้วกัน
อะ โอเค งั้นโพสเลย โมรินากะซัง เหมือนนางแบบเลย ฉันพนันได้เลยว่าเธอต้องถ่ายรูปขึ้นแน่ๆ เอ่อ เอ๊ะ หา อะไรล่ะนั่น โมรินากะซัง เธอต้องการให้ฉันวาดเธอในท่าโพสที่น่ารักแบบนี้เหรอ ทำไมล่ะ แต่มันก็น่ารักแต่ก็ยัง นี่ทามารุ เออ หืม ฉันลืมเอายางลบมาน่ะ นายนี่มัน ฉันรู้นะว่าเธอสวยน่ะ แต่นายก็อย่าเสียเวลานั่งมองเธอนานล่ะ เอ้ย หุบปากของนายไปเลยนะ แล้วก็ไปทำงานของนายซะ สวยจัง อืม เธอกลับมาเป็นปกติแล้ว
โทษทีนะ แต่ฉันจะต่อด้วยท่านี้
เธอไม่ได้หมายความว่าน่ารักหรอ อ่า ฉันจะมองเธอสามสิบนาทีไม่ได้ หวังว่าฉันจะวาดเธอออกมาดีนะ แต่ว่าฉันวาดรูปไม่เก่ง ตอนนี้เธอก็น่ารักเป็นพิเศษ เธอจะโพสท่าแบบนี้ไหมนะ ถ้าเธอไปคู่กับคนอื่น แต่ก่อนหน้านี้เธอก็หยุดทำ บ- บางทีอาจจะเป็นเพราะฉัน อืม ฉันต้องทำมัน น่ารักจัง น่ารักจัง หมดเวลาแล้วนะ สลับกับคู่ได้แล้ว เฮ้ย เหนื่อยจัง ก็อย่าโพสท่าแปลกๆสิ มันออกมาไม่ดีเลย เฮ้ย ทามารุเป็นไรน่ะ ไม่มีอะไร ฉันแค่คิดว่าฉันวาดออกมาแย่น่ะ จริงเหรอ ขอดูหน่อยสิ ฉันยังไม่ได้ดูเลย ไม่มีทาง ชิ ท่าที่เธอโพสต่อหน้าฉัน และมันยังให้ตายเถอะ
ทามารุคุง ไม่มาโพสท่าหรอ
เฮ้อ ได้ได้เวลาเปลี่ยนแล้วสินะ โทษทีนะ อ่ะ เออ ขอ ขอโทษนะ ฉันหมายถึงขอโทษที่ฉันวาดออกมาไม่ดีเลย ถ้าฉันวาดดีกว่านี้แล้วก็
มันน่ารักจัง ขอบคุณนะ ฉันจะรอมันนะ
ฮะ เธอน่ารักกว่าที่คิดไว้อีก ทามารุยืนขึ้น